好辣哦！ใส่นี่ลงไปเลยกุ้ง นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราทอดไว้ลงไป 放那个刚才我们煎的荷包蛋进去啊。ว้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวป้าติ๋มค่ะ วันนี้นะคะป้าติ๋มจะมาทำกระเพรากุ้งนะคะ ผัดกระเพรากุ้งกินนะคะทุกคน ส่วนผสมนะคะ นี่เป็นใบกระเพราผสมโหระพานิดหน่อยค่ะ กุ้งสดนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้กระเพราของเราจะใช้เป็นพริกแห้งนะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ ป้าติ๋มจะใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะ แล้วนี่เป็นไข่เราจะมาทำไข่ดาวกันนะคะ มีผงปรุงรส น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ Hello，你们好，今天我要来煮那个 Thai basil prawn 啊，fresh prawn 啊，啊，这个虾煮炒那个 basil leaf 啊，这个是虾洗干净了啊，新鲜的虾啊，这个是那个 basil leaf 啊，你看，Thai basil leaf，华语不懂叫什么了。然后这个辣椒，辣椒干，今天用的是辣椒干、芫荽根，然后这个小葱头啊，泰国的小葱头，哎，sorry，泰国的小蒜头、蒜米啊，啊，调味料啊，这个啊，蚝油，来酱青，糖啊，然后这个鸡精粉，然后有放柠檬叶。โอเค เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาโขลกพริกกระเทียมของเราก่อนนะคะ โอเค，首先我要弄那个辣椒啊。ได้แล้วค่ะ เอาแล้วอะ 嗯，这样，不要太幼那种，粗粗的。โอเคค่ะ แล้วเราก็นำไปผัดกันเลยนะคะ เรามาทอดไข่ดาวก่อนเลยนะคะเรียบร้อย เราจะผัดกันเลยนะคะ พริกที่เราโขลกไว้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ刚才我们弄的那个辣椒啊，我要先炒，然后放那个柠檬叶一起啊。ใส่นี่ลงไปเลยกุ้งใส่ใบกระเพราลงไปเลย ฟังแถวไว้แล้วอ่ะปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ฟังไอ้เต็นสวยอ่ะ นี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราทอดไว้ลงไป放那个刚才我们煎的荷包蛋进去啊。Wow, looks so nice, so delicious. กระเพรากุ้งของป้าติ๋มนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยค่ะ นี่ค่ะ好了，你看，很美哦，希望你们会喜欢。很简单的这道菜。谢谢你们进来看我的 video 啊！ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมช่องของครัวป้าติ๋มนะคะทุกคน วันนี้กระเพรากุ้งตัวใหญ่ๆเป้งๆนะคะ มาชิมดูนะคะ หอมหอม กุ้งตัวใหญ่ๆเลย อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวป้าติ๋มนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กระเพรากุ้งตัวใหญ่ๆอร่อยมากค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ